เปิดนิมิตสามอาจารย์ดัง ไม่ว่าจะเป็นหมอช้าง หมอลักษณ์พันธง และอาจารย์ไพศาลแสนไซ ได้ทำนายทายทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันนั้น ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นฝ่ามืออย่างแน่นอน จนตัวของพวกท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดี บารมีเงินล้านจะบังเกิด ฉะนั้นแล้วถ้าใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันได้มาเห็นคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นโชคชะตาบารมีแต่เก่าก่อน เทวดาปกปักรักษา ให้โชคให้ลาภ ให้บารมีเงินแสนเงินล้าน ให้ตัวของพวกท่านนั้นที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ สาธุการ เอาโชคเอาชัย เอาพร เอาบารมีเงินแสนเงินล้าน จะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทอง โชคลาภ บารมีความมั่งคั่งร่ำรวย จะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน สวัสดี คนที่มีบุญญาบารมีเศรษฐีทุกๆท่าน ถ้าเข้ามาแล้ว ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะช่องสิบสองราศีบารมีเงินแสนเงินล้านนั้น จะมาเผยแพร่ เคล็ดลับ วิธีการทำให้ดวงชะตาวาสนาของพวกท่านนั้น มีแต่โชคแต่ลาภ มีความมั่งคั่งร่ำรวย โชคดีตลอดกาล และตลอดไปอย่างแน่นอน ดวงชะตาวาสนาของท่านนั้น ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็ตาม ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โชคลาภ บารมี เงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาตัวของท่าน แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ไม่ว่าตัวของท่านจะทำธุรกิจการค้าขาย หรือทำอะไรก็ตาม ผู้คนให้ความเคารพนับถือ และให้การสนับสนุนตัวของท่าน แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมืออย่างแน่นอน จนตัวของท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดีขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตาม นี่คือบุญญาบารมีแต่ชาติปางก่อน ได้ดลบันดาลให้ตัวของพวกท่านนั้น ที่เกิดในลัคนาราศีนี้ มีดวงมหาเฮงมหาโชค มีดวงมหาเฮงโภคทรัพย์ ไม่ว่าตัวของท่านจะพบเจออะไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นบุพกรรมเก่า ได้ดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้นได้พบเจอไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือสิ่งที่ดีที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่านใครก็ตามที่ได้มาเห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนแต่เป็นกรรมเก่าบุญมาวาสนาได้ส่งผลอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วในด้านการเงินของท่านในปีหกหกตัวของท่านนั้นผ่านอะไรมาเยอะแต่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โชคลาภดวงชะตา มหาเฮงมหาโชคมหาโภคทรัพย์นั้นได้บังเกิดขึ้นแล้วให้ตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ตั้งใจฟังให้ดีๆและระนึกเอาสิ่งที่ท่านอยากได้สิ่งที่ท่านต้องการโชคลาภบารมีเงินแสนเงินล้านนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาตัวของท่านจนตัวของท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามในปีหกหกนั้นตัวของท่านจะพบกับความทุกข์ยากลำบากแต่อย่างไรก็ตามในปีหกเจ็ดนี้ตัวของท่านก็ผ่านมันมาได้และจะมีแต่โชคแต่ลาภบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาตัวของท่านอย่างแน่นอนด้านสุขภาพตัวของท่านนั้นอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยฉะนั้นแล้วจงรักษาสุขภาพของท่านให้ดีๆไม่ว่าตัวของท่านจะมีเงินแสนเงินล้านแต่ถ้าสุขภาพร่างกายของท่านนั้นไม่แข็งแรงแน่นอนมีเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่สำคัญฉะนั้นแล้วจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองดูแลสุขภาพร่างกายของท่านนั้นให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็ตามจะคิดอะไรก็ตามสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดฉะนั้นแล้วถ้าได้เห็นคลิปนี้ถือว่าโชคว่าลาภบารมีของท่านนั้นแก่กล้าและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างด่วนๆถ้าตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นให้ตัวของท่านจิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นตัวของท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอนด้านโชคลาภด้านความรักความเมตตานั้นไม่ว่าตัวของท่านจะไปทางทิศไหนก็ตามก็จะมีคนรักคนเมตตาคนโอบอ้อมอารีตัวของท่านแบบไม่ขาดสายถ้าตัวของท่าน ทำธุรกิจค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ ผู้คนก็ให้ความสนับสนุนตัวของท่าน แบบไม่ขาดสายเช่นกัน ฉะนั้นแล้ว ตัวของท่านในปีนี้ คือดวงมหาเฮงมหาโชค มหาแห่งโภคทรัพย์นั้น ได้บังเกิดขึ้นแล้ว จงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง และสาธุการเอาโชคเอาลาภ เอาบารมีเงินแสนเงินล้านนี้ ให้ดีๆ เพราะโชคเพราะลาภไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ฉะนั้นแล้วจงตั้งใจโฟกัสจดจ่อต่อหน้าที่การงานและดูแลสุขภาพของท่าน ให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา บารมี ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น จึงจะบังเกิดแก่ตัวของท่าน อย่างไรก็ตาม ใครที่ได้มาเห็นคลิปนี้ ให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่า สาธุ ขอบุญญาบารมี ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปกปักรักษา คุ้มครอง ดลบันดาลให้ตัวของข้าพเจ้านั้น มีเงินแสนเงินล้าน เงินโกด ไม่ว่าจะคิดอะไรจะทำอะไรก็ตาม ขอให้สำเร็จผล ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แล้วตัวของพวกท่านก็จะมีเงินแสนเงินล้าน อย่างแน่นอน ด้านความรักความเมตตา ตัวของท่านจะมีคนรัก คนเมตตา หรือจะมีคู่ครอง มีคู่ชีวิต ที่คอย support ตัวของท่าน ฉะนั้นแล้ว ถ้าตัวของท่านพบเจอ ผู้ชาย หรือผู้หญิง เป็นแบบนี้ ให้ตัวของท่านนั้น รักษาเขาไว้ให้ได้ดี เพราะคนคนนั้นจะคอย support ตัวของท่าน อยู่เคียงข้างท่าน ตลอดเวลา ไม่ว่าตัวของท่านจะพบกับอุปสรรค ปัญหาอะไรก็ตาม ตัวของพวกท่าน ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ก็จะจับมือกันไป คอยให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน ฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงาน ด้านสุขภาพ ด้านบารมีเงินแสนเงินล้าน อุอากาสะ มหาเฮงมหาโชค จะหลั่งไหลเข้ามา แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว พ่อหมอเองขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะตัวของท่านนั้น มีบารมีเงินแสนเงินล้าน ราหูได้เคลื่อนย้าย ราศีได้เคลื่อนทับ เป็นดวงมหาเฮงมหาโชค มหาแห่งโภคทรัพย์แล้ว ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายโชคชะตาบารมีเงินแสนเงินล้านแบบนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง การทำนายโชคชะตาบารมีแบบนี้ ขอให้พวกท่าน ได้จับเงินแสนเงินล้าน ทุกท่านทุกตน ทุกคนด้วยเถิด